ข้าแต่สมณะข้าพระองค์ย่อมไถและหว่าน เมื่อไถหว่านแล้วย่อมบริโภค แม้พระองค์ก็จงไถและหว่าน หลังจากทำแล้วก็จงบริโภคเองเหมือนกันเถิด ก็คือพูดประมาณว่าหัดทำมาหากินเองบ้างประมาณนั้นนะฮะ พระศาสดาเห็นว่าพราหมณ์ผู้นี้มีปัญญาแต่ว่าขาดศรัทธา เหตุเพราะเกิดในตระกูลมิจฉาทิฏฐิไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นวิสัยของตน จึงไม่บรรลุคุณวิเศษสักทีจึงตรัสตอบว่า พราหมณ์เราก็ไถและหว่าน ครั้นไถและหว่านแล้วจึงบริโภคเหมือนกัน พราหมณ์จึงทูลว่าแต่ข้าไม่เห็นแอก ไถผานปะตักหรือว่าโคของท่านเลย ทำไมท่านถึงบอกว่าท่านไถและหว่านเล่า พระองค์บอกว่าตัวเองเป็นชาวนา แต่ข้าพเจ้าไม่เห็นคันไถของพระองค์ โปรดบอกคันไถของพระองค์แก่ข้าพเจ้าเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสตอบว่าศรัทธาของเราเป็นพืช ความเพียรของเราเป็นฝน ปัญญาของเราเป็นแอกและไถ หิริคือความละอาย เป็นงอนไถ ใจเป็นเชือก สติเป็นผานและประตัก เราคุ้มครองกายวาจา รู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร ถอนหญ้าคือการถอนคำพูดเหลวไหลด้วยสัจจะ ความสงบเสงี่ยมเป็นเครื่องปลดเปลื้องกิเลส ความเพียรจะพาเราไปสู่ความเกษมจากโยคะไม่หวนกลับมาอีก ถึงแดนที่ผู้ไปถึงแล้วไม่เศร้าโศกอีกต่อไป นี่แลคือการไถนาของเราการไถนานั้นให้ผลเป็นอมตะคือความไม่ตาย ผู้ไถนานั้นย่อมพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง พอได้ฟังคาถาจบแล้วเนี่ย กสิภารทวาชะจึงเกิดความเลื่อมใส จากนั้นก็ปวารณาตนขอถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะตลอดชีวิต พร้อมกับขออุปสมบทในที่นั้น กสิภารทวาชพราหมณ์จึงได้บวชกับพระพุทธเจ้า ไม่นานก็หลีกเร้นไปปฏิบัติอยู่ผู้เดียว จนบรรลุอรหันต์อีกรูปหนึ่งในที่นั้นเองครับ ในการสอนกสิภารทวาชพราหมณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่พระองค์ใช้กุศโลบายในการสอนอย่างแยบยลนะฮะ เนื่องจากพราหมณ์ท่านนี้ทำอาชีพกสิกรรม พระองค์จึงใช้อุปมาอุปไมยให้ตรงกับอาชีพของเขาเรียกว่าวิธีสอนแบบสันทัศนา จากนั้นก็จูงใจให้เกิดการปฏิบัติโดยอุปมากับการปลูกข้าวเรียกว่าวิธีสอนแบบสมาทปนา จากนั้นก็ทรงให้กำลังใจโดยอุปมาน้ำเข้ากับความเพียรเพื่อให้ได้เข้าถึงพระนิพพานเรียกว่าวิธีสอนแบบสมุตเตชนา และเมื่อทำให้เขามีความปิติเลื่อมใสก็อุปมาผลลัพธ์กับทุ่งนาที่เต็มไปด้วยข้าวกล้าที่จะได้รับ เรียกว่าวิธีสอนแบบสัมปหังสนา 4 ขั้นตอนนี้แสดงให้เห็นความเป็นสารถีสอนบุคคลที่ควรสอนได้ของพระพุทธเจ้าอันยอดเยี่ยม โดยใช้วิสัยของพระองค์ในการสอนคนให้ตรงจริตนั่นเองครับ